เวลานี้ทั่วโลกของเรานี่กำลังเผชิญวิกฤตอยู่หลายด้าน แต่มองมาในประเทศของเราเองก็เห็นแต่การแข่งแย่งชิงอำนาจ มากกว่าที่จะคิดถึงผลประโยชน์ของประชาชนส่วนมากของประเทศ ผมเชื่อว่าพรรคไทยภักดีจะช่วยทำให้พี่น้องประชาชนสามารถเพิ่มรายได้และลดรายจ่าย ส่งเสริมการมีอาชีพอย่างมั่นคง และยั่งยืนต่อไปได้ครับ สวัสดีครับ ผมเทพราชรังสิตกรรมการบริหารพรรคไทยภักดีครับ เวลานี้ทั่วโลกของเรานี่กำลังเผชิญวิกฤตอยู่หลายด้าน ทั้งวิกฤตด้านพลังงาน วิกฤตด้านความมั่นคงทางอาหาร และก็วิกฤตเรื่องภูมิอากาศโลก ซึ่งเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ตอนนี้แม้แต่ประเทศซึ่งได้ขึ้นชื่อว่าประเทศที่พัฒนาแล้ว แม้แต่ในยุโรปหรือเกาหลีใต้ก็เผชิญอากาศที่แปรปรวนอย่างหนัก พลังงานก็ขาดแคลน และอาหารเองก็แทบจะไม่พอใช้ในหลายประเทศ ประเทศไทยของเรานี่มีข้อได้เปรียบอยู่เรื่องความมั่นคงทางอาหาร ไทยเราไม่แพ้ชาติไหนในโลกครับ เราเป็นแหล่งอู่ข้าวอู่น้ำ แต่ในเรื่องของพลังงานนี่ยังมีหลายสิ่งหลายอย่างซึ่งเราสามารถทำได้เพื่อเพิ่มความมั่นคงด้านพลังงาน รวมถึง การส่งเสริมพลังงานชุมชน ความมั่นคงด้านพลังงานเป็นหนึ่งในนโยบายหลักของพรรคไทยภักดี เราต้องการจะเสริมสร้างความมั่นคงของพลังงานในชุมชน ความมั่นคงของพลังงานในระดับจังหวัดและระดับภูมิภาค นี่จะเป็นการเพิ่มขีดความสามารถในการผลิตพลังงาน ของประเทศไทย และเป็นการพลิกโฉมนโยบายด้านพลังงานของประเทศ วัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร รวมถึงพลังงานชดเชย พลังงานสำรอง เป็นสิ่งที่พรรคไทยภักดีอยากนำมาเสนอใช้ในชุมชนต่างๆ นโยบายการใช้หญ้าเนเปียร์เพื่อผลิตพลังงานในชุมชน เป็นหนึ่งในนโยบายหลักของพรรคไทยภักดีที่เราอยาก เสริมสร้างศักยภาพในการผลิตพลังงานของชุมชน ทั้งในระดับอำเภอระดับจังหวัดและระดับภูมิภาคครับ นี่จะเป็นการช่วยให้ไทยมีความมั่นคงด้านพลังงาน และเป็นการสร้างอาชีพและรายได้ให้ชุมชนและท้องถิ่นต่อไปอย่างยั่งยืนครับ ในเวลานี้ที่ประเทศต่างๆทั่วโลกกำลังเผชิญกับวิกฤตความเปลี่ยนแปลงต่างๆอย่างรวดเร็ว แต่มองมาในประเทศของเราเองก็เห็นแต่การแข่งแย่งชิงอำนาจ และการแบ่งแย่งผลประโยชน์ มากกว่าที่จะคิดถึงผลประโยชน์ของประชาชนส่วนมากของประเทศ อยากจะขอฝากนโยบายของพรรคไทยภักดี ซึ่ง จะช่วยเหลือเกษตรกรและพี่น้องชาวไร่ชาวนาทั่วประเทศ ให้มาลองศึกษานโยบายของพรรคไทยภักดีครับ เพื่อทางออกที่ยั่งยืน การพัฒนาที่ยั่งยืนในประเทศไทย ผมเชื่อว่าพรรคไทยภักดีจะช่วย ทำให้พี่น้องประชาชนสามารถเพิ่มรายได้และลดรายจ่าย ส่งเสริมการ มีอาชีพอย่างมั่นคง และยั่งยืนต่อไปได้ครับ ไทยภักดีพรุ่งนี้รวยครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand.